สวัสดีค่ะ พวกเรา U2T ตำบลโกตาบารู ภายใต้โครงการพัฒนาและสร้างภาพลักษณ์ตำบลโกตาบารู โกตามีดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับแหวนมลายูกันค่ะ แหวนมลายูเป็นแหวนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของคนแถบมลายู มีการลงลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ และที่นี่โกตาบารู มีอาชีพการทำแหวนมลายูด้วยค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่1ชุมชนบ้านเกาะ ตำบลโกตาบารู อำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ สำหรับวิธีการทำก็ไม่ง่ายเลยนะคะ โดยเขาจะนำมีดเล็กๆ บรรจงแกะกระดองหมึกตัวใหญ่ เพื่อสร้างแบบพิมพ์แหวนให้ได้ขนาดของนิ้ว จากนั้นค่อยๆบรรจงเทเงินเหลวและร้อนลงในแบบพิมพ์แหวน ทิ้งไว้ให้เย็นสนิทและแข็งตัวเป็นแหวนเงิน แล้วลงแกะลวดลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลายกริด ลายเถาวัลย์ หรือเป็นลวดลายตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ จากที่เราได้พูดคุยกับแบการีม ซึ่งเป็นเจ้าของร้านรับทำแหวนมลายู แบการีมได้บอกกับพวกเราว่า แบการีมได้ทำแหวนมานานกว่า 30 ปี แบการีมคือผู้ที่สืบทอดการทำแหวนรุ่นที่ 3 และมีลูกชายคือรุ่นที่ 4 โดยแหวนของแบการีม มีลวดลายเฉพาะและเป็นเอกลักษณ์ของตำบลโกตาบารูค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมรูปลายแหวนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับแหวนมลายู สวยใช่ไหมล่ะคะ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อโดยตรงกับแบการิมได้ที่เบอร์ตรงหน้าจอนี้เลยนะคะ